มีคนมากมายที่จากโลกนี้ไป บางคนจากไปพร้อมรอยยิ้ม บางคนจากไปเพราะความกลัว แต่ถ้าคุณลองฟังให้เงียบพอ เสียงหนึ่งจะดังขึ้นในใจคุณ มันคือเสียงของผู้ที่จากไปแล้ว เสียงนั้นไม่ได้พูดผ่านถ้อยคำ แต่มันสั่นสะเทือนอยู่ในความรู้สึก ในสิ่งที่เราคิดถึงพวกเขา ในคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังคำตอบในพระไตรปิฎก เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงตอบคำถามเหล่านั้นด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ คำถามที่ว่า ถ้าคนตายพูดได้เขาอยากบอกอะไรกับคนเป็น ข้อที่ 1 คนตายในศาสนาพุทธคือใครและอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อร่างนี้แตกดับจิตไม่ได้สูญหาย มันเพียงเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิตามแรงกรรมที่สั่งสมไว้ คนตายในทางธรรมไม่ได้หมายถึงแค่ผู้ที่สิ้นลมหายใจ แต่หมายถึงผู้ที่ยังจมอยู่ในความหลง ผู้ที่ยังติดอยู่ในอวิชชา ยังไม่รู้แจ้งในความจริง คนตายมีสองอย่าง คนที่ตายทางร่างกาย และคนที่ตายทางจิตใจ พระองค์เคยตรัสกับภิกษุรูปหนึ่งว่า ผู้ใดยังไม่รู้จักความไม่เที่ยงของสังขาร ผู้นั้นแม้ยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนตาย หากคนตายจะพูดกับคนเป็นได้ เขาคงอยากบอกว่า จงอย่ารอจนหมดลมหายใจ ถึงจะเริ่มเข้าใจชีวิต เพราะชีวิตนี้คือช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรามีโอกาสฝึกการตื่น ก่อนจะต้องจากไปโดยไม่มีโอกาสแก้ไขอีกเลย ข้อที่ 2 คนตายอยากบอกว่าทุกสิ่งที่เรายึดไว้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เงินทอง หรือแม้แต่ร่างกาย ล้วนเป็นของชั่วคราว ผู้ตายบางคนจากไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะความตายทรมาน แต่เพราะใจเขายังห่วง หวง และยึดอยู่กับสิ่งที่ทิ้งไม่ได้ หากพวกเขาจะพูด พวกเขาจะพูดว่า ของทุกอย่างที่เราหวงนักหนา มันไม่ได้ตามเรามาเลยสักชิ้น มีเพียงกรรมเท่านั้นที่ตามมาเหมือนเงาตามตัว เมื่อเข้าใจเช่นนี้ คนเป็นจึงควรเรียนรู้การวางตั้งแต่ตอนยังหายใจ เพราะคนที่วางได้ก่อนตาย คือคนที่ไม่ต้องทุกข์แม้นตายไปแล้ว ข้อที่ 3 คนตายอยากบอกว่าอย่ารอให้สายเกินไป ในพระไตรปิฎก พระองค์ทรงเล่าถึงคนที่ทำดีในนาทีสุดท้ายแต่ไม่ทัน เพราะใจยังไม่ตั้งมั่น พระองค์ตรัสว่า จิตที่ไม่ฝึกไว้ ย่อมไหลไปตามอำนาจกรรมเก่า เหมือนใบไม้ที่ถูกลมพัด ผู้ที่เคยคิดจะทำดีแต่ผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อถึงเวลานั้นจิตย่อมเตลิดไม่มีที่พึ่ง หากคนตายจะบอกได้ เขาคงพูดว่าอย่ารอวันพรุ่งนี้เพื่อทำความดี เพราะในโลกของความตายไม่มีคำว่าเดี๋ยว มีแต่ผลที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำไปแล้ว จงใช้ลมหายใจทุกครั้งเหมือนเป็นครั้งสุดท้าย แล้วคุณจะเห็นว่าความดีนั้นไม่ต้องรอเวลาใดเลย ข้อที่ 4 คนตายอยากบอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ทำผิด แต่คือสิ่งที่ไม่ได้ทำ ในหลายพระสูตร พระพุทธเจ้าตรัสถึงความประมาทว่าเป็นหนทางสู่ความตาย ความหมายของคำนี้ไม่ใช่แค่การไม่ระวัง แต่คือการใช้ชีวิตโดยไม่ตระหนักถึงค่าของเวลา คนตายถ้าพูดได้เขาคงบอกว่า ฉันเสียใจไม่ใช่เพราะเคยล้มเหลว แต่เพราะไม่กล้าเริ่มในสิ่งที่ดี พระองค์ตรัสว่า ชีวิตนี้สั้นนัก แม้นจะมี100 ปีก็เหมือนสายฟ้าแลบ สิ่งที่ควรทำคือเร่งความเพียร ไม่ใช่เพื่อรีบสำเร็จ แต่เพื่อไม่ให้ความตายพรากโอกาสแห่งธรรมไป ถ้าใครกำลังผัดวันไปเรื่อยๆ จงรู้เถิดว่านั่นคือสิ่งที่คนตายอยากเตือนมากที่สุด ข้อที่ 5 คนตายอยากบอกว่าความรักที่แท้จริงคือการไม่ยึดถือ คนส่วนใหญ่ทุกข์เพราะรัก เพราะเรายังไม่รู้จักรักแบบไม่ยึด พระพุทธเจ้าตรัสว่า รักที่มาพร้อมความยึดคือรากแห่งทุกข์ ในโลกของคนตายไม่มีใครพกความรักแบบโลกโลกไปได้ มีแต่ความรู้สึกบางเบาที่ยังผูกพันอยู่ในจิต และบางดวงจิตก็วนเวียนกลับมาเพราะยังไม่อาจปล่อยคนที่รักได้ หากเขาพูดได้เขาคงกระซิบว่า รักใครจงให้เขาเป็นอิสระ เพราะความรักที่เรารักได้พบแสงสว่างในใจของเขาเอง ในพระสูตรพระองค์เคยสอนภิกษุว่า จงมีเมตตาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะเมื่อนั้นความรักจะกลายเป็นพรหมวิหาร เป็นพลังที่นำพาทั้งผู้ให้และผู้รับให้หลุดพ้นจากทุกข์ร่วมกัน ข้อที่ 6 คนตายอยากบอกว่า ความโกรธไม่เคยทำให้เราชนะใครเลย ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธเหมือนถ่านไฟที่ร้อน เมื่อเรากำไว้ก่อนจะขว้าง มันย่อมเผาเราเองก่อนเสมอ คนจำนวนมากจากโลกนี้ไปทั้งที่ยังโกรธ โกรธพ่อแม่ โกรธเพื่อน โกรธคนรัก แต่เมื่อร่างดับลงจิตที่เต็มไปด้วยโทสะนั้นไม่ได้หายไปกับลมหายใจสุดท้าย มันติดไปกับจิต พระองค์ตรัสว่าโทสะเป็นประตูสู่อบายภูมิ คนตายจึงอยากบอกว่า อย่ารอให้เขาตายก่อนถึงจะให้อภัย เพราะเมื่อทุกอย่างจบลงแล้ว สิ่งเดียวที่ค้างอยู่ในใจเรา คือความเสียใจที่ไม่มีวันได้พูดคำว่าขอโทษอีกเลย การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น แต่คือการปลดโซ่ตรวนออกจากใจตัวเอง เพราะเมื่อใจเบา ความตายก็ไม่อาจผูกพันเราได้อีก ข้อที่ 7 คนตายอยากบอกว่า สิ่งที่หายากที่สุดในโลกไม่ใช่เงินทอง แต่คือใจที่สงบ ในพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้จะครอบครองสมบัติทั้งแผ่นดินก็ไม่อาจเทียบเท่ากับการมีใจสงบช่วงขณะเดียว หลายคนในโลกนี้วิ่งหาความสำเร็จ วิ่งหาความรัก วิ่งหาความสุขจากภายนอก แต่ไม่รู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ข้างใน คนตายถ้าได้กลับมาสักครั้งเขาคงไม่รีบหาสมบัติ แต่จะหาความสงบของใจที่เขาเคยมองข้ามตอนมีชีวิตอยู่ เพราะเมื่อหมดลมหายใจ ไม่มีใครถามว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แต่จิตจะถามตัวเองว่าใจเราสงบได้หรือยัง ผู้ที่รู้จักสงบคือผู้ที่รู้จักอยู่กับปัจจุบัน และผู้ที่อยู่กับปัจจุบันไม่กลัวตาย เพราะเขาได้ใช้ชีวิตครบทุกวินาทีแล้วจริงๆ ข้อที่ 8 คนตายอยากบอกว่า คำพูดที่ยังไม่พูดคือสิ่งที่ค้างคาใจที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดมีอานุภาพมากกว่าดาบ เพราะบาดแผลจากดาบรักษาได้ แต่คำพูดที่ทำร้ายใจรักษาได้ยากกว่า ในช่วงสุดท้ายของชีวิต หลายคนหลับตาพร้อมน้ำตา เพราะคำหนึ่งที่อยากพูดแต่พูดไม่ทัน บางคนอยากขอโทษ บางคนอยากขอบคุณ แต่ปล่อยให้ความอายหรือทิฐิปิดปากไว้จนวาระสุดท้าย คนตายจึงอยากบอกว่า พูดในวันที่ยังพูดได้ พูดดีต่อกัน พูดให้กำลังใจกัน พูดขอโทษเมื่อทำผิด เพราะคำพูดดีๆคือสิ่งเดียวที่ข้ามโลกได้ ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า วาจาสุภาษิตย่อมเป็นวาจาที่นำสุขมาสู่ผู้พูดและผู้ฟัง เพราะฉะนั้นอย่าประหยัดคำดีๆกับคนที่คุณรัก เพราะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะยังได้พูดอยู่หรือไม่ ข้อที่ 9 คนตายอยากบอกว่าไม่มีใครหนีกรรมของตัวเองได้เลย ในโลกหลังความตายไม่มีอำนาจ ไม่มีเส้นสาย ไม่มีการต่อรอง มีเพียงกรรมที่เป็นเครื่องชี้ทาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หมายความว่าทุกสิ่งที่เราทำ คิด พูด คือเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกในภพหน้าอย่างเที่ยงตรง คนตายอยากเตือนว่า สิ่งที่เจ้าทำกับผู้อื่น วันนี้มันอาจเงียบ แต่วันหนึ่งมันจะพูดกับเจ้าเอง เพราะกรรมไม่ลืมใคร เพียงรอเวลาที่ผลจะสุกงอม ดังนั้นหากยังมีโอกาสจงเร่งสร้างกรรมดี ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ใช่หวังผล เพราะผลแห่งกรรมดีคือแสงที่จะนำทางเราไปในวันที่แสงจากโลกนี้ดับลง ข้อที่ 10 คนตายอยากบอกว่า อย่ากลัวความตายแต่จงกลัวการไม่รู้เท่าทันชีวิต ในพระสูตรหนึ่ง พระอานนท์เคยถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใดมนุษย์จึงกลัวความตาย พระองค์ตรัสว่า เพราะเขายังไม่รู้จักชีวิต ผู้ที่กลัวตายคือผู้ที่ยังไม่เคยใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เพราะคนที่เข้าใจธรรมจะรู้ว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูที่เปิดไปสู่ภพใหม่ตามแรงกรรม คนตายอยากบอกว่า อย่ากลัวตาย แต่จงกลัวการมีชีวิตโดยไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า ผู้ที่เห็นความเกิดดับของสังขาร ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ที่เห็นธรรมย่อมเห็นพระตถาคต หมายความว่าผู้ที่เข้าใจความตายอย่างลึกซึ้ง คือผู้ที่เริ่มเห็นความจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตนี้เรียนรู้ความไม่เที่ยง ฝึกใจให้สงบ ฝึกจิตให้รู้ตัว แล้วความตายจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นครูที่สอนให้เรารักชีวิตอย่างไม่ประมาท ข้อที่ 11 คนตายอยากบอกว่า อย่ารอให้เจ็บก่อนถึงจะเริ่มเข้าใจธรรม ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ เพราะมันทำให้คนเห็นความจริง แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่ยอมมองธรรมะตอนสุข เรามักเปิดใจฟังเมื่อชีวิตเริ่มพัง ผู้ที่ตายจากไปแล้ว อยากเตือนว่า อย่ารอให้ล้มเหลว อย่ารอให้ป่วย อย่ารอให้เสียคนที่รัก แล้วค่อยเริ่มหาธรรมะ เพราะเมื่อถึงเวลานั้น บางทีอาจไม่มีโอกาสให้เข้าใจอีกเลย พระองค์ตรัสว่าผู้มีปัญญาย่อมเห็นธรรมแม้ในยามสุข เพราะเขารู้ว่าความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่ยั่งยืน จงเรียนรู้ธรรมะตอนที่ยังยิ้มได้ เพราะวันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่รอให้เจ็บก่อนถึงจะตื่น ข้อที่ 12 คนตายอยากบอกว่า เวลาคือของขวัญที่มีค่ามากกว่าทองคำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ยามใดชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ ยามนั้นคือขุมทรัพย์แห่งการปฏิบัติธรรม แต่เรากลับใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ทะเลาะกัน พูดเรื่องไร้สาระ เลื่อนโทรศัพท์แทนการมองตาคนตรงหน้า คนตายอยากพูดกับเราว่า ตอนยังมีเวลาฉันไม่รู้ว่ามันมีค่าขนาดไหน พอเวลาหมดถึงได้รู้ว่าไม่มีอะไรแลกคืนได้อีกแล้ว ในโลกแห่งความตาย ไม่มีนาฬิกา ไม่มีพรุ่งนี้ มีแต่ผลจากเวลาที่ใช้ไป พระองค์จึงสอนว่า ผู้มีสติย่อมรู้ค่าของเวลา เพราะเขาเห็นความดับของทุกสิ่งทุกขณะ ดังนั้นอย่าใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่เติมบุญ เพราะสุดท้ายเวลานั้นเองที่จะเป็นพยานว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไร ข้อที่ 13 คนตายอยากบอกว่า อย่าคิดว่าความดีเล็กน้อยไม่มีค่า ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าดูหมิ่นความดีเล็กน้อย เหมือนหยดน้ำทีละหยดลงเรื่อยๆ วันหนึ่งก็เต็มโอ่งได้ คนตายหลายคนเคยคิดว่าทำดีเล็กน้อยไปก็ไม่มีผลอะไร เลยละเลยไม่ใส่ใจไม่ยอมทำ แต่เมื่อจากโลกนี้ไปถึงได้เห็นว่า ทุกความดีเล็กน้อยมันส่องแสงสว่างในความมืดของภพหน้า เหมือนแสงเทียนในคืนมืดสนิท ถ้าพวกเขาพูดได้เขาคงพูดว่าจงทำดีแม้นเพียงน้อย เพราะมันจะคอยรับคุณไว้ในวันที่ไม่มีใครรับได้อีก พระองค์ตรัสว่าบุญย่อมรักษาผู้ประพฤติบุญเหมือนเงาที่ไม่จากตัว ดังนั้นอย่าดูแคลนความดีเล็กน้อยเลย เพราะสิ่งเล็กๆนี่แหละคือสิ่งที่พาคุณรอดพ้นในวาระสุดท้าย ข้อที่ 14 คนตายอยากบอกว่า อย่าทำร้ายใครแม้นเพียงด้วยความคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่คิดร้ายย่อมทำร้ายเจ้าของจิตก่อนเสมอ คนเรามักคิดว่าแค่คิดก็ไม่บาป แต่ในทางธรรม ความคิดคือจุดเริ่มของทุกการกระทำ คิดร้ายนำไปสู่คำพูดร้าย และสุดท้ายการกระทำร้าย ผู้ตายจำนวนมากไปสู่ภพที่มืด เพราะใจเขาเต็มไปด้วยความอาฆาต แม้นไม่ได้ลงมือฆ่า แต่ความเกลียดได้เผาจิตจนไหม้ หากเขากลับมาพูดได้ เขาคงเตือนว่า จงเฝ้าระวังใจยิ่งกว่าทรัพย์สิน เพราะใจคือประตูสู่นรกหรือสวรรค์ พระองค์ตรัสว่า จิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนำสุขมาให้มากกว่าทรัพย์ทั้งปวง ดังนั้น ถ้าอยากได้สวรรค์ไม่ต้องรอหลังตาย เพียงทำให้ใจเป็นสวรรค์ตั้งแต่ตอนนี้ ข้อที่ 15 คนตายอยากบอกว่า สิ่งที่เราคิดว่าสายไปแล้ว แท้จริงยังไม่สายหากใจเรายังตื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตราบใดที่ยังหายใจอยู่ ตราบนั้นยังมีทางสู่ความหลุดพ้น บางคนคิดว่าทำบาปมามากแล้วจะกลับตัวได้อย่างไร ในพระไตรปิฎกมีชายคนหนึ่งชื่ออังคุลิมาล ผู้ฆ่าคนนับพัน แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เพียงแค่ใจเขาเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะพระองค์ตรัสว่าไม่มีใครล้างบาปให้ใครได้ แต่ใจที่ตื่นรู้ต่างหากที่ล้างบาปได้ คนตายอยากบอกเราว่า ถ้ายังมีโอกาสสำนึกจงทำเดี๋ยวนี้ อย่าปล่อยให้ความดีรออีกชาติ เพราะการเริ่มใหม่ไม่ต้องใช้เวลา แต่ใช้ใจที่พร้อมจะเปลี่ยน และนั่นแหละคือจุดเริ่มของความหลุดพ้นที่แท้จริง ข้อที่ 16 คนตายอยากบอกว่า ไม่มีใครได้สิ่งใดโดยไม่เสียสิ่งหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกสิ่งในโลกนี้ต้องแลก เราจะได้บางอย่าง ก็ต้องเสียบางอย่างเสมอ แต่คนเรามักอยากได้โดยไม่อยากเสีย อยากสุขโดยไม่อยากทุกข์ อยากสำเร็จโดยไม่อยากเหนื่อย อยากรักโดยไม่อยากเจ็บ คนตายอยากบอกว่า ไม่มีใครได้ทุกอย่าง แต่ทุกคนมีสิ่งพอเพียงของตนเอง เพราะเมื่อถึงวาระสุดท้ายเขาจะเห็นเลยว่า สิ่งที่เคยครอบครองทั้งหมดไม่ได้ตามมาด้วยเลย สิ่งเดียวที่ยังอยู่คือความรู้สึกในใจ ว่าเราเคยให้หรือเคยเอา พระองค์ตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นถ้าจะแลกอะไรบางอย่างในชีวิต จงแลกสิ่งที่ถือไว้แน่นกับใจที่ปล่อยวาง เพราะเมื่อใจเบา ความตายก็กลายเป็นเพียงการเดินทางต่อเท่านั้น ข้อที่ 17 คนตายอยากบอกว่า สิ่งที่เรียกว่าบุญไม่ได้อยู่ที่วัด แต่อยู่ในใจที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นบุญ ไม่ว่าคุณจะถวายของใหญ่หรือเล็ก ถ้าใจเต็มไปด้วยเมตตา นั่นแหละคือบุญแท้ แต่หากใจเต็มไปด้วยความหวังผล แม้ถวายมากก็ไม่เกิดผลใด คนตายจำนวนมากเห็นแล้ว ว่าสิ่งที่ตนเคยคิดว่าบุญ แท้จริงเป็นเพียงความอยากได้ผลตอบแทน เขาอยากบอกคนเป็นว่าทำบุญเพราะใจอยากให้ ไม่ใช่เพราะกลัวตกนรก หรือหวังสวรรค์ เพราะบุญแท้เกิดจากใจที่ปลอดจากโลภ โกรธ หลง พระองค์ตรัสว่า ผู้ให้ด้วยใจสงบย่อมได้ผลมากกว่าผู้ให้ด้วยใจหวั่นไหว ดังนั้นอย่าหาบุญเฉพาะในพิธี แต่หามันในทุกลมหายใจที่คุณไม่เบียดเบียนใคร นั่นแหละคือบุญในชีวิตจริง ข้อที่ 18 คนตายอยากบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความตาย แต่คือการเกิดซ้ำด้วยจิตเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ไม่ได้ฝึกย่อมพาเราเวียนว่ายไม่สิ้นสุด ทุกภพชาติคือการต่อเนื่องของจิต ถ้าเราตายด้วยใจเศร้าหมอง ภพหน้าจะเริ่มด้วยความเศร้าหมอง ผู้ที่จากไปจึงอยากบอกเราว่า ฝึกจิตไว้เถิดก่อนจะสาย เพราะเมื่อจิตหลุดจากร่างไม่มีใครช่วยคุณได้เลย พระองค์ตรัสว่าจิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต ดังนั้นหากคุณอยากได้ภพที่ดี อย่าเริ่มตอนตาย จงเริ่มตอนมีชีวิตอยู่ เพราะคนที่ตายพร้อมจิตที่บริสุทธิ์จะไม่กลัวแม้ความมืด เพราะเขารู้ว่าแสงแห่งสติจะนำทางเขาไปทุกภพทุกชาติ ข้อที่ 19 คนตายอยากบอกว่าการให้อภัยตนเองคือการเริ่มต้นใหม่ของวิญญาณ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ไม่ให้อภัยตนเองย่อมจมอยู่ในกรรมเก่าไม่รู้จบ หลายคนตายไปพร้อมความรู้สึกผิด บางคนเสียใจที่ทำร้ายผู้อื่น บางคนเกลียดตัวเองที่ไม่ได้เป็นคนดีพอ แต่พระองค์สอนว่าอดีตเป็นเพียงเงา อย่ายึดมันไว้จนบดบังแสงของปัจจุบัน เพราะแม้นคนที่ทำผิดก็สามารถเริ่มใหม่ได้ด้วยใจที่สำนึกและไม่ทำซ้ำ คนตายอยากบอกว่าให้อภัยตัวเองเถิด แล้วเดินต่อด้วยแสงแห่งปัญญา อย่าปล่อยให้ความผิดในอดีตลากคุณจมสู่ความมืดอีกชาติ จงจำไว้ว่าการให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับสิ่งที่เกิด และเลือกจะไม่สร้างความทุกข์ซ้ำอีก ข้อที่ 20 คนตายอยากบอกว่าชีวิตนี้มีค่าเพราะมันชั่วคราว พระพุทธเจ้าตรัสว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ของเรา เพราะสิ่งที่ทำให้ชีวิตงดงามไม่ใช่ความถาวร แต่คือการที่มันเปลี่ยนอยู่เสมอ คนตายเมื่อมองย้อนกลับไป เขาอยากพูดว่าตอนที่ยังอยู่ฉันคิดว่ามีเวลาอีกมาก แต่ความจริงแล้ว เวลาไม่เคยรอใครเลย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวความไม่เที่ยง จงรักทุกวันในแบบที่มันเป็น ยิ้มให้กับสิ่งที่มี ขอบคุณสิ่งที่เคยผ่านมา และใช้ทุกลมหายใจเพื่อปลูกเมล็ดแห่งธรรมในใจ เพราะเมื่อวันสุดท้ายมาถึง คุณจะไม่กลัวตาย เพราะคุณได้มีชีวิตอยู่จริงๆ แล้ว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คนตายอยากบอกคนเป็น ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวตาย แต่เพื่อให้เรารู้จักการมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าสอนว่าการระลึกถึงความตายคืออานาปานสติชนิดหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อหม่นหมอง แต่เพื่อให้ตื่นรู้ว่าทุกลมหายใจเข้าออกคือโอกาสของการตื่น สิ่งที่คนตายฝากไว้ไม่ใช่คำสาป แต่คือคำเตือนให้เรารักมากขึ้น ให้อภัยเร็วขึ้น พูดดีขึ้น ทำดีขึ้น และวางเร็วขึ้น เพราะเมื่อถึงวันสุดท้ายของเรา เราจะไม่ต้องเสียใจว่าชีวิตนี้มีแต่การอยู่โดยไม่เคยตื่นเลย จำไว้ ทุกลมหายใจคือบทเรียน ทุกการจากลาคือครู และทุกความตายคือเครื่องเตือนให้เรารู้คุณของชีวิต จงใช้ชีวิตนี้ให้สมกับที่คนตายอยากบอกคนเป็น หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ